สวัสดีครับ มาพบกับรายการ EIT Laser Talk นะครับ
Wir sind weltweit führend, das ist unser Weg. Im Bereich Hochleistungslaser immer auf dem Steg. Im Bereich Hochleistungslaser immer auf dem Steg. Wir sind weltweit führend, das ist unser Weg. Im Bereich Hochleistungslaser immer auf dem Steg. Metallschweißen und Lasercladding, Laser schneiden, das ist unser Game. Hey, E I T Lasertechnik, Innovation und Präzision. Wir bringen die Industrie weit voran. Mit dem Geist der Innovation. Wir sind der Fortschritt, der niemals anhält.
สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยจะกล่าวถึงลักษณะของกระบวนการพื้นฐานที่สำคัญในงาน Laser Material Processing นะครับ ซึ่งเราจะไปดูกันในพื้นฐานสำคัญว่าเมื่อ Laser ตกกระทบไปยังพื้นผิววัสดุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโลหะหรืออโลหะนะครับปฏิกิริยาที่พื้นผิวนั้นทำกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เรียกว่า Laser นั้นเนี่ยมันมีปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้นบ้างบนพื้นผิวบน surface ซึ่งหลักๆในตอนนี้เนี่ยเราจะมาดูนะครับในลักษณะของเรื่องการสะท้อนนะครับ reflection absorption นะฮะการดูดซับแสง แล้วก็ transmission ก็คือการทะลุผ่านได้ทางแสงนะครับ ซึ่งใน topic ทั้งหมดที่เราจะพูดกันในวันนี้เนี่ยนะครับเราที่เราจะมาแชร์กันก็คือเราจะมาดูเรื่อง surface condition ว่าลักษณะของการกระเจิงของแสงการสะท้อนนะครับการ absorb ของพื้นผิวเรียบพื้นผิวไม่เรียบนั้น หรือพื้นผิวที่มีการเชื่อมแบบ keyhole และมีฟูมพลาสมาออกมานั้นเนี่ยเขามีลักษณะของการ reflection ที่ต่างกันออกไปอย่างไร รวมถึงเราจะเจาะลึกไปนะครับ
Okay.
ในเรื่องของ plane wave interface ที่ทำปฏิกิริยาบนพื้นผิว เราจะดูตั้งแต่พฤติกรรมนะครับของแสง Laser ที่ตกกระทบพื้นผิวนะฮะในแง่มุมต่างๆนะครับ ทีนี้เรามาดูสิครับว่า surface condition เนี่ยมันมีอะไรบ้าง ลักษณะของ surface condition เนี่ยนะครับเมื่อเราพูดถึงใช่ไหมครับ งานในงานเชื่อมหรืองานตัดต่างๆเนี่ยมันจะมี surface condition ไม่ว่าจะเป็นการ coating นะครับหรือเป็นลักษณะของงานที่เป็น ideal surface เป็นงานที่แบบผิวเรียบเจียกลึงเปิดปาดผิวออกมาแล้วเนี่ยเราก็มาดูลักษณะพึ่งพฤติกรรมพื้นฐานของ surface condition เนี่ยนะครับ ideal condition สุดเลยเนี่ยก็คือเป็นพื้นผิวเรียบๆซึ่ง I คือแสงที่ตกกระทบ
Okay.
intensity เนี่ยคือแสงที่ตกกระทบนะครับมันจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนนะครับ A absorption นะครับส่วนที่เป็นดูดซับเข้าไปกับส่วนที่ reflection คือส่วนที่สะท้อนออก หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเรามาดูว่าลักษณะของพื้นผิวที่ต่างกันออกไป มันจะมีพฤติกรรมที่ต่างกันยังไง อย่างสมมุติว่าเป็นตัวที่เป็น roughness เนี่ยนะครับเราเราก็จะเห็นว่ามันมีการกระเจิงออกเล็กน้อย ก็คือพื้นผิวที่ไม่เรียบนะค่า อาร์ เอ ที่ต่างกันออกไปก็จะมีเปอร์เซ็นต์ reflection ที่เป็นแบบ scattering คือกระเจิงออกไป หรือ ลักษณะของงานที่เป็น layer นะครับหมายความว่าตัวที่เป็น cladding layer เนี่ยนะครับเป็นชั้นๆชั้นๆชั้นๆเนี่ยเราก็จะเห็นลักษณะของการที่แสงตกกระทบเนี่ยมันมี layer สองสาม layer ซึ่งแน่นอนครับมันมี index of refraction ที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดการหักเหสองจังหวะนะครับอย่างที่เราทราบเมื่อแสงเดินทางผ่านในตัวกลางนะที่แตกต่างกันเนี่ยก็จะเกิดการหักเหในมุมที่ต่างกันตามดัชนีหักเหนั่นเองนะครับและส่วนหนึ่งก็จะมี
Okay.
reflect ออกไปด้วย รวมถึงถ้าเราไปดูในเรื่องของตัวที่ fume ที่มันเป็นพลาสมาไปแล้วเนี่ยนะฮะ fume ที่เป็นพลาสมาไปแล้วเราก็จะเห็นนะครับอย่างในภาพเนี่ยก็คือถ้าสมมุติว่าในการเชื่อมอะไรก็แล้วแต่ที่เป็น keyhole effect พอ keyhole effect นี่หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าเราให้ความร้อนหรือให้พลังงานเกินค่าค่าหนึ่ง เช่น สิบ ยกกำลัง หก วัตต์ต่อตารางเซนติเมตร ซึ่งเราจะมารู้กันในตอนนี้นี่แหละว่าไอ้คำว่าความเข้มของพลังงานเนี่ยนะครับมันมีผลยังไง ตัวนี้มันก็จะเกิดปรากฏการณ์ขึ้นทั้งสิ้นนะครับ ของแข็งจะกลายเป็นไอ แล้วก็เกิดพลาสมาเกิดขึ้น ซึ่งตรงนั้นแหละมันจะมี absorption ที่ต่างกันออกไปนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูเจาะรายละเอียดกันนะครับในลักษณะของ plane wave ทุกท่านนึกภาพตามอย่างนี้นะครับ ในลักษณะของแสงเนี่ยสมมุติว่าเราเอาแสงมาเนี่ยนะครับเป็น laser pointer ก็ได้ ยิงเข้าไปบนพื้นผิวนะฮะยิงเข้าไปบนพื้นผิวอะไรบางอย่างนะครับ ซึ่ง plane เนี่ยก็คือหน้ากระดาษนะครับ สมมติว่าเรามี plane เนี่ยเรามีหน้ากระดาษเนี่ยนะครับ เรามี plane หน้ากระดาษเนี่ยสมมติว่าเราเอา plane เนี่ยตั้งนะฮะขนานกับจอทีวีหรือจอโทรศัพท์ของท่านเนี่ยนี่คือ plane นะครับ มุมตกกระทบก็คือมุมนี้นะฮะแล้วก็มุมสะท้อนก็คือมุมนี้ เราลากเส้น normal line ขึ้นมาเป็นเส้นตั้งฉากตัวนี้จะเรียกว่าเส้นปกตินะครับ เพราะฉะนั้นมุมตกกระทบกับมุมสะท้อนเนี่ยจะทำมุม theta I นะครับกับ theta R R คือ reflect นะครับ I ก็คือตกกระทบ ซึ่งตัวนี้ incident เนี่ยนะครับมุมตกกระทบเนี่ยมันจะถูกบรรยายด้วยสมการของ electromagnetic ขึ้นสมการคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งอยู่ในเทอมของการกระจัดกับเวลานะครับและถูกบรรยายด้วย
Okay.
curve ของ exponential สมการคลื่นธรรมดานั่นเอง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาดูว่าไอ้ตัว plane wave เนี่ยนะครับถ้าเรามองในรายละเอียดที่มากขึ้นนะครับ มันจะมีทั้งตัวที่เป็น plane ที่ขนานกับ plane ที่ตั้งฉาก เพราะว่ามันเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ตั้งฉากกัน แต่ทั้งหมดทั้งมวลจำไว้นะครับว่าเมื่อเปลี่ยนตัวกลางเนี่ยสิ่งที่ไม่เปลี่ยนคือ frequency omega ตัวนี้นะครับ omega นะ incident กับ omega reflected เนี่ยหรือ omega transmission ความถี่จะคงเดิมตลอด ความถี่ไม่เปลี่ยน ความหมายก็คือคุณใส่ความถี่นะครับหรือ lambda ที่เป็น wavelength อะไรเข้าไปเนี่ยคุณเปลี่ยนตัวกลางเนี่ยคุณไม่เปลี่ยนชนิดของ laser ไม่เปลี่ยน frequency ของ laser นะครับแต่เรามองได้อีกแง่หนึ่งก็คือในแง่ของลักษณะของ plane นะครับถ้ามองในแง่ของ plane ที่ตั้งฉากกันเนี่ยนะครับมันจะมีลักษณะอยู่ สอง ลักษณะด้วยกัน อย่างที่ทุกท่านทราบในเรื่องสมการของแม็กเวลอะไรก็ตามนะครับที่เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยเมื่อมันตกกระทบเข้ากับพื้นผิวเนี่ยนะครับเรามองมันได้สองลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทำไมเราต้องลึกซึ้งขนาดนี้ ก็คือชิ้นงานนี่คือชิ้นงานนะครับเมื่อท่านเอา plane มาตั้งฉาก plane มาเนี่ยนะขนานตัวนี้นะครับเรียกว่า parallel plane กระดาษเนี่ยจะเรียกว่า parallel plane ถ้าคุณเอา laser pointer นะครับยิงเข้าไปตรงนี้นะฮะเนี่ยยิงเข้าไปบน plane นี้แล้วก็สะท้อนขึ้นมาเนี่ยตัวเนี้ยอะไรก็ตามที่วิ่งอยู่บนกระดาษตัวนี้เราจะเรียกว่า subscript P นะครับก็คือตัว parallel นะครับแล้วถ้าเรามองอีก plane หนึ่งนะเรามองอีก plane หนึ่งนะครับอีก plane หนึ่งคือ plane ตั้งฉาก plane ตั้งฉากกับกระดาษเนี่ยเนี่ยสมมติอย่างนี้นะครับเนี่ยดูนะฮะตัวนี้เนี่ยอย่างที่เห็นในภาพสไลด์นะครับ plane ตั้งฉากเนี่ยเขาห้อยด้วย subscript ตัว S นะครับ E vector E incident ก็คือตกกระทบนะครับถ้ามันเวกเตอร์มันตั้งฉากกับกระดาษเขาจะห้อยด้วยตัว S ซึ่งน่าจะเป็นคำมาจาก senkrecht ภาษาเยอรมันนั่นเอง ทีนี้เรามาดูซิว่าพฤติกรรมของแสงนะครับที่มันตกกระทบบนผิวโลหะ แล้วก็สะท้อนขึ้นไปเนี่ยเรามาดูว่ามันมี plane ที่เราจะมอง boundary condition กันอย่างไรบ้าง ซึ่งหลักๆในสไลด์นี้เนี่ยเราจะมาดูสอง
Okay.
component นะครับ component ที่ หนึ่ง ก็คือแนว normal component ก็คือแนวตั้งฉากกับผิวโลหะ ผิวตกกระทบอ่ะคุณจะเป็นโลหะอโลหะก็ได้ แต่ว่าถ้าลากเวกเตอร์ n ขึ้นตั้งฉากแบบนี้ ก็คือเรียกว่า normal component โอเคนะครับ ส่วนแนวที่มันขนานไปกับผิวเลยเนี่ยขนานไปกับผิวตัวนี้เรียกว่าแนว parallel component ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเวลาเราวิเคราะห์นะครับ เนื่องจากว่าในคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันมีทั้งสนามแม่เหล็กและสนามไฟฟ้า เขาก็พิสูจน์ในหน้านี้ว่าในบริเวณ boundary condition หรือบริเวณที่ผิวรอยต่อ เช่น ยิง laser จากอากาศไปตกกระทบกับโลหะนะครับ อิทธิพลของสนามแม่เหล็ก B ตัวนี้เนี่ยนะครับ มันจะเป็นไปตามเวกเตอร์ n พอไป dot กันเนี่ย ปริมาณความเข้มของสนามแม่เหล็ก มันจะเท่าเดิมนะครับ ดูจากสมการแรกตรง
Okay.
normal component หัวหลักใหญ่ใจความเป็นอย่างนั้น ส่วน parallel component ก็คือแนวราบไปกับพื้นผิววัสดุ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเรามองในสภาพของ magnetism magnetic ซึ่งถ้าเอา component มา cross กันนะ เอา normal n มา cross กับ vector e เนี่ยนะครับ อิทธิพลของสนามไฟฟ้าในแนวนอนเนี่ยในแนว parallel เนี่ยนะครับจะเท่าเดิม ซึ่งตัวนี้เขาไปมองในแง่ของ amplitude reflection กับ transmission coefficiency ตามทฤษฎีสมการของเฟรเนลนะครับ เรารู้จักเฟรเนลแล้วนะครับ เขาพูดในเรื่อง diffraction มีกฎอะไรจากตอนที่แล้ว หลักๆหัวหลักใหญ่ใจความของสมการคณิตศาสตร์ที่ดูยุ่งยากซับซ้อนตัวนี้เนี่ยเขาพยายามที่จะอธิบายนะครับ ในเรื่องของแกนต่างๆที่ตกกระทบเนี่ยนะครับเนี่ยมุมตกกระทบนะกับมุม reflect นะครับมุมตกกระทบ ซึ่งมองใน สองเทอมนะครับ reflect เวกเตอร์สองเวกเตอร์ก็คือ parallel P นี่ก็คือแนวขนานกับพื้นผิว S senkrecht เนี่ยก็คือแนวที่ตั้งฉากกับจอทีวี หรือตั้งฉากกับจอมือถือของท่านนะฮะมองอย่างนี้ ไอตัวที่เขาจะดูกันเนี่ยเขาเรียกว่า amplitude reflection coefficient นะครับซึ่งก็เอาสัดส่วนมาหารกันทื่อๆเลยนะครับก็คือ reflect หารด้วย incident แล้วก็มองในเทอมของ parallel กับในเทอมของ senreg ก็คือตั้งฉากนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับเราให้เข้าใจตรงนี้ในสมการยุ่งยากเนี่ยเรามาดูว่า reflectance นะฮะเป็นค่ากับ transmittance คือค่าที่มันทะลุไปเนี่ยมันมีสัดส่วนดูจากอะไรนะครับซึ่ง reflectance ก็คือการสะท้อนนะครับ transmittance ก็คือการที่มันทะลุผ่านวัสดุไปได้นะครับยังไม่รวมมัน absorb นะครับคือมันมองกันโดยสามเวกเตอร์ก็คือสะท้อนนะ reflect นะตกกระทบ reflect แล้วก็ absorb แล้วก็ transmit นะเราดู สามเปอร์เซ็นต์ นี้ ตัว transmit เนี่ยก็จะไปมองในลักษณะของดัชนีหักเหเป็นหลักนะครับการส่งส่งผ่านเข้าไปได้เนี่ยนะครับแล้วอย่าลืมนะครับถ้าเราตัดอิทธิพลเรื่อง absorption ไปเนี่ยเรามองว่าตกกระทบเนี่ยนะครับมันจะแบ่งออกเป็นสามเวกเตอร์หลักๆก็คือ absorption A reflect สะท้อนออก transmit คือทะลุผ่าน กฎ conservative of energy ยังมีความสำคัญเสมอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราตัด absorption ทิ้งไป reflect บวก transmit จะมีค่าสัดส่วนเป็นหนึ่งเสมอนะครับตัวนี้ก็เหมือนกับเราทำ normalize ให้เป็น factor อะไรบางอย่าง reflectance ก็คือไอ้ที่มันสัดส่วนที่มันสะท้อนออกไป transmittance ก็คือสัดส่วนที่มันทะลุเข้าไปในโลหะนั่นเอง แต่สิ่งสำคัญก็คือเมื่อเราทราบแล้วเนี่ยในการตกกระทบแล้วมุม plane theta ที่เขาเปลี่ยนไปเห็นไหมฮะอะไรก็ตามเนี่ยที่คุณแตก cosine แตก cos เข้าไปเนี่ยเราจะสังเกตว่าตัว diameter ของแสง laser เนี่ยเมื่อมันมีการเลี้ยวเบนนะครับมีการเปลี่ยนตามดัชนีหักเหเนี่ยเปลี่ยนมุมไปเนี่ยเราจะเห็นว่าพื้นที่เนี่ยเมื่อถูกโคไซน์เปลี่ยนไปตั้งฉากกับแนวแนวรังสีเนี่ยมันจะมีพื้นที่ที่เปลี่ยนไปนั่นหมายความว่าไงครับหมายความว่าแน่นอนเราสามารถเปลี่ยนความเข้มของแสงได้เพราะว่าเราเปลี่ยนพื้นที่นะเปลี่ยนพื้นที่ที่มันหักเหได้ก็เหมือนเลนส์อะนะครับพอเลนส์มาปุ๊บมันสามารถที่จะรวมแสงเพื่อให้พื้นที่มันลดลงหรือขยายแสงเพื่อให้พื้นที่มันใหญ่ขึ้นได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเราทวนกันอีกทีหนึ่งเราพูดกันถึงเรื่องอะไรเราพูดกันถึงเรื่องแสงที่ลงมาตกกระทบนะครับมองเป็น laser pointer อย่างนี้เป็นแสงแดงแสงเขียวก็ว่าไปนะครับมันมีสองทิศทางนะสมมุติว่าเรามองเป็นเส้นอย่างนี้นี่คือ incidence นี่คือ reflectance และบางส่วนก็ transmit บางส่วนก็ absorb เข้าไปในตัวพื้นผิวแต่มันมีสองนะครับสองทิศทางก็คือเวกเตอร์แรกเนี่ยเวกเตอร์ที่เป็น parallel ก็คือ plane ที่มันขนานไปกับหน้าจอโทรศัพท์หน้าจอทีวีของทุกท่านเนี่ยนะครับ ตรงนี้ลองดูลักษณะของการตกกระทบมุมนี้นะครับ ถ้ามัน wave วิ่งมุมนี้เนี่ยนะครับ มันเหมือนกับวิ่งตามแนว parallel คือแนวขนานน่ะแนวกระดาษเนี่ย มันจะเหมือนกับความเข้มพลังงานมันจะมากกว่า มันเหมือนจะเหมือนเข็มแหลมเจาะเจาะเข้าไปที่ plane แล้วก็สะท้อนออก แต่ถ้ามันวิ่งในแนวเซ้งเร็กหรือแนว perpendicular หรือแนวตั้งฉากเนี่ยนะครับ แนว polarize เนี่ยนะครับ อย่าลืมว่าแสงมัน polarize มันมี สอง แกน ถ้าเราวิ่งอย่างนี้เนี่ย มันจะนะฮะ มันจะเฉลี่ยโดนเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเข้มของแสงที่ตกกระทบเนี่ย อิทธิพลในแนวแกน polarize ก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยอย่างที่ professor พพเวทำทำมือให้ดูนะครับ ก็คือถ้ามันเคลื่อนที่ในแนวขนานอย่างนี้ มันจะเหมือนขุดเจาะเข้าไป มาดูรูปกราฟนี้ รูปกราฟนี้มาดูนะครับ ค่าสัดส่วน reflectance กับ transmittance มันมีหลักใหญ่ใจความสำคัญอย่างนี้ก็คือจินตนาการตามนะครับ กราฟนี้ กราฟนี้เนี่ยเรามาดูวัสดุอยู่สอง สองวัสดุ สมมุติว่าเป็นวัสดุที่เป็น metal กับเป็น insulator นะครับ ตัว metal เนี่ยสมมุติว่าเป็นตัวที่มันแบบวัสดุเงามันก็แล้วกัน ซึ่งเราสังเกตพฤติกรรมของกราฟรูปนี้เนี่ยนะครับ มันมีอิทธิพลเรื่องมุมตกกระทบเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะฮะทุกท่านฟังให้เข้าใจอย่างนี้นะครับ สมมุติว่าเราตั้ง normal plane ขึ้นมานะเวกเตอร์ที่ตั้งฉากกับพื้นผิวเนี่ย เวลาคุณมีรังสีหรือมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามา incident มาตกกระทบเนี่ย เราเริ่มตั้งมุมเซตาจากถ้าลงมาตั้งฉากนี้นับศูนย์นะครับ แล้วค่อยๆมากขึ้นเซตาค่อยๆมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จนเป็น เก้าสิบ ในแนวที่ขนานกับพื้นผิว อ่า ให้เข้าใจอย่างนี้ก่อน normal ตั้งฉากกับผิวนะครับ มุมตกกระทบแล้วก็ค่อยๆเบนขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งเราสังเกตดูนะ ซึ่งเราสังเกตดู ถ้าเราเข้าใจนิยามตัวนี้แล้วเนี่ย
Okay.
พฤติกรรมของวัสดุที่เป็นโลหะกับเป็น insulator เนี่ยจะไม่เหมือนกัน กราฟของ transmittance กับ reflectance ต่างกัน คือเสมือนกับว่าอย่างนี้นะครับ ในตัว metal เนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยนะ insulator เนี่ยพอพอแสงตกกระทบปั๊บเนี่ยมันไม่ค่อย reflect เพราะมันมันเหมือนกับพวกนึกจินตนาการถึงภาพพลาสติกยางอะไรพวกนี้นะครับ มุมที่เป็นศูนย์มุมน้อยๆเนี่ยไม่ค่อยนั่น แต่พอเริ่มเยอะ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 ขึ้นสักประมาณหนึ่งประมาณที่เป็น เจ็ดสิบ องศาเนี่ยนะครับในแนวแกน parallel P คือ plane นี้นะครับ เจ็ดสิบ องศามันจะเริ่มที่จะมี reflect เกิดขึ้น แต่ถ้าคุณยิงขนานไปเลยเนี่ยคือพูดง่ายๆไม่ reflect เลยนะครับ มันไม่ reflect เลยก็คือไปขนานไปเลยอ่ะก็ก็แบบมันมันแทบจะไอ้ reflect แทบจะร้อยโทษนะครับ ช่วงแรกๆนี่คือไม่ reflect นะครับ reflect น้อยมันดูดซับเกือบหมดเลย แต่พอเริ่มที่ เจ็ดสิบ แปดสิบ เนี่ยนะครับกราฟของการ reflect จะเริ่มเยอะขึ้นสำหรับวัสดุที่เป็นอะโลหะ insulator ซึ่งมีดัชนีหักเหที่แตกต่างกันออกไป อันนี้คืออธิบายรูปกราฟนี้ดูให้เข้าใจนะครับ พยายามดูให้เข้าใจ ซึ่ง
Okay.
รูปกราฟนี้มันมุ่งเน้นในเรื่องของ reflectance นะครับ การสะท้อน ซึ่งเราก็ทราบแล้วว่าสมการของ reflectance ที่อยู่ในพื้นผิว normal incident ใน plane นี้เนี่ย ถ้าเราดูเวกเตอร์เนี่ยนะครับเขาอธิบายไปด้วยสมการด้านซ้ายก็คือค่าการสะท้อน reflectance เนี่ยนะในแกน normal เนี่ยนะครับ เป็นไปตามสมการด้านซ้าย ซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับนะ wave number เกี่ยวกับอะไรพวกนี้ แต่เราไปดูหลักใหญ่ใจความก็คือว่า สมมุติเคยเห็นเพชรไหมครับ diamond diamond เนี่ยมันถูกอธิบายด้วย index ค่าประมาณ สาม แต่ว่าค่า reflectance มัน ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ค่าการสะท้อนเนี่ยสะท้อนแสงเนี่ยประมาณค่อนข้างเยอะเห็นไหมฮะเนี่ยนะค่อนข้างเยอะเลย reflectance เป็น ศูนย์จุดสองห้า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยสะท้อนวูบวาบวูบวาบแต่ถ้าเราไปใช้แสงย่านอื่น หรือไปใช้วัสดุตัวอื่น เช่นนะครับในรูปเนี่ยสมมุติว่าเราใช้ glass ซิลิคอนออกไซด์เนี่ยใช้แก้ว แก้วเนี่ยนะครับเราเอา visible light ตกกระทบเนี่ยนะ visible light ตกกระทบปั๊บเนี่ยนะครับเปอร์เซ็นต์ reflect มันจะอยู่แค่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ หรือ สี่เปอร์เซ็นต์นะอันนั้นเราก็ยังเห็นรู้สึกว่ามันแวววาว แต่ตัว diamond ตัวเพชรเนี่ยเห็นไหมฮะ reflectance มัน ศูนย์จุดสองห้า มันเยอะกว่า เราจึงเห็นว่ามันวูบวาบวูบวาบนะครับเพชรเนี่ยก็เลยเป็นสิ่งที่มนุษย์อยากได้ เพราะว่าไอ้พฤติกรรมนี้เนี่ยแหละไอ้พฤติกรรมความวูบวาบวูบวาบแสบตาเหลือเกินเนี่ยนะครับ หรือถ้าเป็น glass หรือเป็นแก้วเนี่ยนะแล้วเรายิงย่านที่เป็น far infrared เข้าไปเนี่ยพวก ซี โอ ทู laser เนี่ยปรากฏว่าเปอร์เซ็นต์ reflectance มันเพิ่มขึ้นเป็น ศูนย์จุดสองห้า เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับหรืออลูมิเนียมเนี่ยเราจะเห็นว่า reflectance แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เอา ซี โอ ทู laser ไปยิงอลูมิเนียมเนี่ยสะท้อนออก reflect ออกเนี่ย เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ reflectance ประมาณ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คืออธิบายพื้นฐานที่สุดของการเอา
Okay.
laser ไปทำปฏิกิริยากับพื้นผิววัสดุต่างๆ เราจะเห็นว่า ซี โอ ทู laser เนี่ยไปตัดผ้าตัดแก้วตัดกระจกนะครับหรือ ยู วี ไปตัดแก้วตัดกระจกพวกนี้นะฮะตัดแผ่น พี ซี บี พวกนี้เนี่ยมันก็มาจากทฤษฎีพื้นฐานเรื่อง Absorption Reflection Transmission นั่นเอง เรามาย้อนดูกราฟนี้อีกทีว่าทบทวนกราฟนี้ให้เข้าใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมทวนให้เข้าใจอีกครั้งหนึ่งเรามองวัสดุ
Okay.
สอง ชนิด metal สมมติ metal เป็นสีน้ำเงิน insulator ในกราฟสีดำก็คือฉนวน metal เนี่ยสมมติอันนี้เป็นอลูมิเนียมเป็นโลหะก็ได้นะครับ ตัวที่เป็น insulator นะครับในกราฟเนี่ยก็คือเช่นเป็นฉนวนเป็นยางเป็นพลาสติก ซึ่งเราจะเห็นรูปกราฟนะครับว่าตัว metal เนี่ยนะตัว metal เรามอง plane ที่เป็น parallel plane ก่อน plane P ก่อนกราฟ P กราฟเส้นประเนี่ย parallel plane ยิง parallel plane ไปถ้าตั้งมุมนะครับ มุมเนี่ยศูนย์ ค่าสะท้อนจะเยอะ เก้าสิบ เริ่มสะท้อนเยอะเยอะเยอะแต่มาถึงค่าหนึ่งเนี่ยมันจะมีมุมหนึ่งในกราฟเมื่อกี้นี่เห็นไหมฮะเรียกว่ามุม Brewster Angle ไอ้ Brewster Angle เนี่ยมันจะเป็นมุมประหลาดคือถ้ามันอยู่ในค่าเกินเนี้ย มันจะเริ่ม absorb เข้าไปเยอะขึ้นถ้าในกราฟรูปเมื่อกี้มันจะกระดกหัวขึ้นไปเลยเห็นไหมฮะใน plane parallel เนี่ยดูที่ค่า reflectance เนี่ยค่า reflectance เนี่ยนะครับ พอองศามันเพิ่มขึ้นเนี่ยตามแกนนอนเนี่ยปรากฏว่าเปอร์เซ็นต์ <coughs> มันจะ ดูดซับนะเปลี่ยนไปเลยนะครับค่ามันจะเปลี่ยนโค้งไปเลยซึ่ง Brewster Angle ความหมายก็คือสำหรับในแกน polarize เนี่ยแกน polarize ของแสงมันจะมีสองแกนใช่ไหมครับแนวที่ขนานกับหน้าจอเนี่ยอันนี้คืออยู่บน plane กระดาษนี้ขนานไปกับหน้าจอ กับแนวที่ตั้งฉากกับหน้าจอนะครับอันนี้คือแนวแกน S แนวเซ็งเร็กซึ่งแน่นอนนะครับมุม Brewster Angle ก็คือมุมที่แบบว่ามันไปตกกระทบเนี่ยนับจากนะมุมที่ไปตกกระทบเนี่ยลากเส้นตั้งฉากขึ้นมาก่อนแล้วมุมนี้ไปตกกระทบเนี่ยนะครับเซตาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนี่คือมุมเซตาตัวนี้ ที่มันทำให้เกิดการ absorb เข้าไป นะไม่มีสะท้อนไม่มีสะท้อนกลับออกมาด้านนี้เลยคือไม่พุ่งกลับออกมาเลยมัน absorb เข้าไปหมดเลยนะครับถ้าเปรียบเทียบก็คล้ายๆกับมุมวิกฤตอะไรก็ได้ critical angle ก็ได้ ตัวนี้เนี่ยเราจะเรียกมันว่ามุม Brewster angle นะครับมุม Brewster angle ไอ้ Brewster เนี่ยมันจะกลับกับมุมมุม ไอ้มุมวิกฤตมุมวิกฤตคือเกิดการสะท้อนกลับหมดแต่ตัวนี้มันเกิดการ absorb กลับเข้าไปทั้งหมดนะครับ ซึ่งเราก็มาดูมุมที่คำนวณเนี่ย แต่ว่าอย่างที่เราทราบสมการที่ละเอียดหรือ radiation pattern นะครับของตัวที่เป็นแกนสองแกนเนี่ยเขาก็จะมองอย่างเงี้ยว่าอิทธิพลของฟังก์ชัน I ความเข้มแสงตัวนี้มันอยู่ที่อิทธิพลของ factor ที่เป็นไซน์เห็นไหมครับซึ่งเราก็มองเห็นแล้วว่าถ้าไซน์ศูนย์นะค่ามันก็เป็นศูนย์ไงก็คือตัวนี้จินตนาการถึงขนมโดนัทนะครับจินตนาการถึงขนมโดนัทว่าพอเราเปลี่ยนมุม Brewster Angle เนี่ยนะครับไอ้ตัวเนี้ยมุมที่มันถูกบรรยายด้วยสมการนี้เนี่ยพอมันเป็นมุมเกินค่าค่าหนึ่งมันจะเริ่มน้อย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 ลงจนเป็นศูนย์แต่มุมที่มากที่สุดก็คือ เก้าสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเนี่ย แสงเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า นะครับแสงเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเพราะฉะนั้นมันเกิดการเหนี่ยวนำ dipole เกิดขึ้นเหนี่ยวนำอิเล็กตรอนเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เกิดปฏิกิริยากับโลหะที่แตกต่างกันออกไปนี่เป็นพื้นฐานของตัวที่เป็น reflection absorption แล้วก็ transmission นะครับเราดูสมการนี้จุดใหญ่ใจความก็คือจะให้รู้จักในเรื่องของมุม Brewster Angle อย่างที่เราเห็นเห็นไหมครับในตัวสไลด์เนี่ยจุดที่มันเป็นจุดสีน้ำเงินด้านซ้ายเนี่ยสำหรับ insulator เนี่ยเราจะเห็นว่ามุมเนี่ยพอมันเริ่มจะขนานกับ plane เนี่ยพอเริ่มขนานกับ plane สักประมาณหกสิบเนี่ยนะ เปอร์เซ็นต์ reflect มันจะพุ่งขึ้นสูงมากเลย แต่พอเป็นตัวที่เป็นโลหะเนี่ยนะครับเกิน แปดสิบสาม แปดสิบเจ็ด มันจะเริ่ม absorb ได้ดีขึ้นกราฟมันจะ พุ่งกลับขึ้นไป
Okay.
ซึ่งเราเห็นแล้วว่าการใช้มุม Brewster Angle มีประโยชน์อย่างไร เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมในการที่เรา hardening รูเจาะแล้วเราต้องการ hardening bore รูเจาะเนี่ยให้มันมีความแข็งตรงขอบด้านในเนี่ยเราแค่ใช้ laser ไปทำ hardening เนี่ยนะครับไม่ว่าวัสดุจะเงามันขนาดไหนเนี่ยแต่ถ้าเรารู้เทคนิครู้ทฤษฎีของ Brewster Effect เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเอียงมุมให้มันประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบเจ็ด องศาเนี่ยตามทฤษฎีเนี่ยนะครับซึ่งค่าของ index ของพวกโลหะเนี่ยมันจะเท่าๆกันเนี่ยเราจะยิงแล้วก็ให้พื้นผิววัสดุที่ตกกระทบนะบริเวณนั้นเนี่ยนะครับมัน absorb ค่าความร้อนเข้าไปได้ นี่คือการใช้งาน Brewster Angle หรือแม้กระทั่งงาน weld ก็เหมือนกันนะครับเราจะมีการปรับองศานิดหน่อยเพื่อให้วัสดุเนี่ยสามารถ absorb คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ารับความร้อนเข้าไปได้มากขึ้นนะ absorb transmission เนี่ย absorb มากกว่า reflect นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นเหตุผลตัวนี้นะครับที่ว่าเอียงงานหรือว่าเอียงตัววัตถุหรือเอียง laser นะครับก็ด้วยเหตุผลการใช้งานของมุม Brewster นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันในการตัดในรูปด้านขวาเนี่ยหรือการ weld ในรูปด้านขวาเห็นไหมครับ เราเอียง plane นิดหน่อยแล้วแสงแสงตกกระทบเข้ามา ให้มันตั้งฉากนะให้มันออกปุ๊บแล้วก็สะท้อนกับแกน normal plane เนี่ยเป็นมุมเซตานี่ทีนี้อีกอันนึงเราก็ควรจะทราบอะไรอีกครับ เราควรจะทราบในเรื่องของ surface topology กับ reflection ถ้าสมมติว่า ideal surface หรือพื้นผิวที่มันอุดมคติเนี่ยพื้นผิวอุดมคติมันก็จะเป็นลักษณะเรียบราบเรียบอย่างนี้นะครับ เรายิงแสงเข้าไปปุ๊บมันจะสะท้อนออกมาเป็นมุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนตามทฤษฎีเลย แต่ถ้ามันเกิดเป็น rough surface ล่ะพื้นผิวมีความขรุขระนะมีคลื่นมีลอนมีความไม่เสถียรอยู่เนี่ยมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า diffuse reflection นะครับ diffuse reflection คือพอปุ๊บแล้วมันก็คลื่นมันเกิดการกระเจิงอ่ะแล้วมันก็เหมือนกับมีการปรากฏการแทรกสอดการหักล้างอะไรกันในตัวในบริเวณตรงนั้น ซึ่งตัวเนี้ยมันจะเป็นปรากฏการณ์ขึ้นในลักษณะการเชื่อมที่เราทำเป็น keyhole แล้วพอแสงที่สะท้อนมาปุ๊บมันจะเกิด diffuse reflection เกิดขึ้นที่บริเวณนั้นนะครับ
Okay.
ทีนี้ถ้าเรามาดูนะเรามาดูในเรื่องของ absorption นะครับในลักษณะของสมการนี้ หลักใหญ่ใจความสำคัญของสมการนี้ต้องการจะดู absorption ในเทอมของ wave number ซึ่งทุกท่านยังพอจำ wave number ได้ใช่ไหมครับ จริงๆ มันเป็น theory ทางคลื่น ตัว wave number เนี่ยนะครับมันหมายความว่านะ K เนี่ยตัวย่อ K wave number เนี่ยนะครับมันจะเป็นการระบุนะครับจำนวนนะจำนวนคือเอาสองพายแล้วหารด้วย lambda อ่าเราจำง่ายๆอย่างนี้แล้วกัน เราคิดว่า wave number เนี่ยมันคือคุณสมบัติชนิดหนึ่งอ่ะของของของตัวคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือแสงเอาสองพายตั้งสองคูณสามจุดหนึ่งสี่เนี่ยแล้วหารด้วยความยาวคลื่นเช่น หนึ่งพันเจ็ดสิบ นาโนเมตรอะไรคุณก็หารไปคุณจะได้เลขที่เป็น wave number ค่าหนึ่งนี่เป็นคุณสมบัติเฉพาะนะครับพอเรารู้จัก wave number แล้วเนี่ยค่า wave number กับค่า lambda เนี่ยมันจะมาสัมพันธ์กัน ซึ่งพอเรา derive เนี่ยเราจะได้ตัว alpha เรียกว่า absorption coefficiency ของวัสดุต่างๆ ซึ่งค่านี้มันมีความสำคัญนะครับ มันจะระบุว่าวัสดุนั้นเนี่ยมัน absorb ได้มากหรือได้น้อย แล้วมันจะไปเข้าสู่ทฤษฎีของ index of refraction นะครับ พอปุ๊บ reflect มันมีการหักเหมีอะไรต่างๆ แล้วก็มี absorption index ก็คือ alpha ตัวนี้ absorption coefficiency เนี่ย ทีนี้เราอยากจะรู้ว่ามันทะลุผ่านไปได้มากได้น้อย มันก็ต้องพูดถึงสมการของเบียร์แลมเบิร์ตนะครับ ที่ก็พูดในเรื่องของอะไรฮะ ในเรื่องของความเข้มแสง แล้วก็ว่ามันจะดูดซับอะไรเป็นสมการฟังก์ชันเชิง exponent แล้วเราอยากจะรู้ว่ามันซึมซาบเข้าไปได้ลึกขนาดไหนนะครับ ก็ไปดูนะฮะค่าในสมการเมื่อกี้นี้เมื่อสักครู่นี้นะครับ
Okay.
เพราะฉะนั้นเนี่ยจากที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันเป็น theory เชิงลึก ให้เราทราบถึงปรากฏการณ์สามอย่างว่าเมื่อมีแสง laser มาตกกระทบวัสดุอะไรบางอย่างเนี่ยเราต้องจินตนาการให้ออกนะครับว่าพลังงานมันจะถูกแบ่งออกเป็น สาม ส่วน ส่วนแรกเนี่ย absorb ไปได้เท่าไหร่ เข้าวัสดุไปได้เท่าไหร่ ซึ่งไอ้ความร้อนตรงนี้เนี่ยแสงที่ถูก absorb เนี่ยมันก็จะเอาไปทำเปลี่ยนแปลงพลังงานเป็น entropy เป็น enthalpy เพื่อไปหลอม phase ไปเปลี่ยน phase ของวัสดุ ไปหลอมละลาย ไประเหิด ไปทำให้มันเป็นพลาสมาไปใช้ในการตัดในการเจาะนั่นเอง เฟสที่สอง
Wow.
ก็คือ reflection อันนี้ก็เป็นพลังงานที่มันสูญเสียออกไป มาสะท้อนออกไปเป็นรูปของความร้อนอะไรต่างๆ เป็น energy รูปนั้น กับบางส่วน transmit ทะลุเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมองในเชิงทาง theory ของ Laser Material Processing ถ้าเรามองในคำศัพท์พื้นฐานนะครับในสมการของ Maxwell เนี่ยเราก็จะพูดถึง permittivity นะครับ electrical conductivity ค่าการนำไฟฟ้านะครับหรือถ้าเขามีนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งนะครับเป็นชื่อว่า Drude นะครับ Drude เนี่ยก็มองในเทอมของจำนวนอิเล็กตรอนนะครับที่อยู่ในสถานะเมื่อให้พลังงานแสงเข้าไปแล้วมันเปลี่ยนแปลงเป็นชนะ plasma frequency ไหมนะครับแสงที่ตกกระทบเนี่ยปั๊บเนี่ยครับแล้วมันจะสะท้อนเนี่ยมากหรือน้อยเนี่ยเนี่ย Drude เขาทำโมเดลนั้นไว้นะครับเนี่ยเขาเรียกว่า Atomic Drude Model นะครับก็เกิดจากนักฟิสิกส์ท่านหนึ่งเมื่อหลายปีมาแล้วล่ะเขาได้ไปคำนวณหาตัวไอตัว frequency ของพลาสมากับ frequency ของแสงที่มากระทบ และดูว่าอันไหนมันชนะนะครับถ้ามันน้อยกว่าเนี่ยแสงตกกระทบ frequency น้อยกว่ามันก็จะ absorb เข้าไป ถ้าไอ้มันมากกว่า plasma frequency มันก็จะกระเด้งออก reflect ออกเยอะอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วเราก็ดูในเรื่องของ
Okay.
optical parameter เช่นค่าดัชนีหักเห refraction index นะครับ absorption index ค่า K พวกนี้นะครับเราก็จะทราบปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญแล้วว่าเรามองอะไรกันบ้างนะครับในเทอมของตัว Laser Material Processing ซึ่งเน้นคุณสมบัติของวัสดุนะเน้นคุณสมบัติของวัสดุ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา wrap up ในบทนี้นะครับ เราพูดกันมาถึงวัสดุต่างๆ พูดถึงเปอร์เซ็นต์พลังงานที่ตกกระทบ สะท้อน absorb transmit นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกฎ conservative energy conservation ยังใช้ได้เสมอนะครับกฎข้อ สอง ของ thermodynamic ยังเป็นจริงเสมอ คือพลังงานตกกระทบเนี่ยคุณจะแบ่งไปส่วนไหนก็แล้วแต่เนี่ยสะท้อนออก absorb เข้าวัสดุหรือ transmit ทะลุออกไปเนี่ยทั้ง สาม ส่วนบวกกันก็ต้องเท่ากับพลังงานที่เข้ามาขาเข้า แล้วเราก็ derive สมการให้ดูในเรื่องของ reflectance นะครับ derive